สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับสมเด็จอุดกิ่งนะครับ ของหลวงพ่อคูณปาริสุทโธวัดบ้านไร่กับรุ่น คูณลาภคูณเงินคูณทอง โอ้โห ถ้าคำว่าสมเด็จอุดกิ่งเนี่ยข้างหลังเป็นหลังรูปเหมือนนะครับ สมเด็จอุดกิ่งเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับ ที่เป็นหลุมๆเนี่ยเป็นต่อโค้ดนะ แล้วข้างหน้าเป็นตะกรุดน่าจะเป็นตะกรุดทองทิพย์นะครับ ตะกรุดทองทิพย์เนาะด้านข้างโอ้โหนี่ ด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนนะครับว่า คูณลาภคูณเงินคูณทองนี่วัดบ้านไร่โอ้โห สมเด็จอุดกิ่งนี่กิ่งดังอยู่เลยโอ้โห ก็รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นเทียบรุ่นเดียวหรือเปล่าที่เป็นสมเด็จอุดกิ่งของหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นนี้ก็น่าเช่าหาบูชาเช่นเดียวกันนะครับ สมเด็จก็เป็นขนาดไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่เนาะด้านหน้าบุ๋มๆในต่อโค้ดเนาะด้านหลังก็ นี่ด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนนะครับนี่ คูณลาภคูณเงินคูณทองนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ อันนี้จัดสร้างเมื่อปีสองห้าสามหกนะโอ้โหลืมบอกไปเลย วันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ